แม่งดิตาแกขอ สามสิบบาทแต่ว่าจะให้ร้อยหนึ่งพุ่นแหละเนาะ
ครับครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆถือเรียกแล้ววันที่
เอา ปันเอาให้ยังลูก
เอาให้แล้วครับเอาให้แล้ว
อ่ะ
โอ้ โอ้ยขอบคุณหลายๆ ถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
เออ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบ่
ครับ เก้าหนึ่งแปด
ให้หยังก็
เก้าหนึ่งแปด
ให้
นี่
บุก เอาหยังก็เก้าหนึ่งแปดนะ
ครับ
อันไหนมันมาจากไส
ในเงินนี่ละ
ในเงิน
ครับ
ให้เก้าหนึ่งแปดบ่
ครับ
โอ้ ให้เก้าหนึ่งแปด
นี่
อืมเก้าหนึ่งแปด
ครับ
โอ้เมื่อกี้ต้าขอผมจากบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบ แต่ว่าให้เกินบ่
ครับขอบคุณหลายๆโอ้ยจักบ่หูว่าท่านได้นับ
ให้จักบาท อ๋อ บ่ได้เอาตังมาหลาย
ครับครับอ๋อหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง
อืมร้อยหนึ่ง
ครับ
เอาไว้ซื้อหยังสิเอาไปซื้อหยัง
โอ้ยไปนี่ก็จะซื้อมาม่ามาต้ม
อืม เป็น
ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่ง
สองห่อพุ่นเลย
สองห่อพุ่นแหละ
ครับโอ้นั่นรถเก๋งมาแล้วมันเขาจะมาไหว้เจ้าพ่อบ่
อืม
ยามตั้งเช้าก็สิมาไหว้ตั้งแต่เช้า ฮอดสามโมง
อ๋อ ครับ
สามโมงเช้า เขาก็เช้าไหว้
อืม
ก็เราเป็นคนสวยได้
อ๋อ
ผู้ใดมาไหว้ก็มีแต่ของแดงๆเทียนสีแดงดอกไม้สีแดง
อืม ครับ อันนี้อันนี้ตาให้ให้หวยผมแม่นบ่
ครับครับ
โอ้
อย่าสื่อหลายหลาย
<laughs> ผมบ่ค่อยเล่นหวยปานใดแต่ว่าผมมี เอฟ ซี อยู่เอ้า เลขหยังก็หลงล่ะ จำได้บ่
เก้า หนึ่งแปด
เอาเก้าหนึ่งแปด
ครับ
มั่นใจเนาะ <laughs> ตาเล่นหวยบ่
โอ้ยตะกี้ผมเล่นครับ
บ่
เทื่อละ ซื้อเทื่อละสองพันสามพัน บัดนี้บ่ถือเศร้าเล่นเท่าทุกมือนี่
อืม เศร้าเล่นเลย
ครับเข็ดเลย
เคล็ดเลย
ครับ
อืม แต่งวดนี้ตาให้
เก้าหนึ่ง หนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
ครับ
บาทั่ว เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเอ้หนึ่งแปดเนี่ยมันออกไปแล้วได้งวดก่อนๆ
อ่า มันบ่เกี่ยวกันหรอก
บ่เกี่ยวออกอีกได้เนาะ
นั่นบ้านเลขที่ผมร้อยสิบออกอย่างดุ
เออ บ่ หน่วยสิบออกอย่างดุ
ครับ
คุณตาอายุจักปีก็
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ครับ
อืม ให้เก้าหนึ่งแปดเนาะเออมันหมานเนาะ
ครับ ครับโชคดี
เออโชคดี สาธุสาธุเอา
โอ้เจ็บขาโอ้นั่นนั่น
เอาเป็นหยัง
มันเป็นตะคริวสองข้างนี่เลยเดี๋ยวนี้
อืม
นั่นมีเช็คโอ้นั่นนั่นบ่ได้ก็มาเจ็บขาต้นอีก
เอา บ่ ก็อยู่กันจักคน
ไปผมอ่ะ
ครับ
อยู่คนเดียว
ญาติพี่น้องบ่มีนะ
โอ้ยเขาอยู่บ้านโนนจานพุ่น
อืม
บางขี้เหล็กตำบลโนนพุ่น
อืม
หักตายหมดแล้วละยังอยู่คนหนึ่ง
ว่า อา
ยังอยู่ผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
นอกนั้นตายหมดละนอนอยู่ดีๆตื่นขึ้นมายามเช้าไปปลุกมากินข้าวบัดแข็งจอดอ
อืม สรุปแล้วบ่มีญาติ
บ่อยู่คนเดียว
มีพ่ออ๋ออยู่คนเดียว
ครับ
ลูกเต้าบ่มีบ่
ลูกเต้าเขาไปอยู่ระยองหมด
แล้วอยู่แบบใดอยู่คนเดียวบ่มีได้เฮ็ดไร่เด็ดเฮ็ดนาบ่
บ่บ่
เป็นหยังจะบ่เฮ็ด
บ่มีหน้า
บ่มีนา
ผมก็ไปถือรถส้นว่านี่หมดแสนกว่าพุ่นขายังใส่เหล็กอยู่นี่
อ๋อ ตรงไหน นี่นะ
ซอยซอยวัดส้ม
อืม
มอเตอร์ไซค์
ย่างได้บ่บัดนี้
โอ้ย
ย่างปกติบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เลี้ยวมันก็เจ็บนี่แล้วมองเหล็กสุดนี่วะนี่
อ๋อ นี่บ่
ครับมึง
อ๋อ เป็นเหล็กแม่นบ่นี่
เหล็กแล้วนี่
โอ้ โอ้
พี่เจ็บขึ้นพี่
อืม
มีแต่เหล็กเลยนี่
อืม โอ้ยเหล็กบ่นี่
เหล็กครับ
อ
เหล็กืเขาใส่แบบมันเป็นซ้ำตะเขียบนี่ไหม
ม ครับ
เขาเอาใส่ให้นอนแล้วห้องไอซียูอาทิตย์หนึ่งหัวผมนี่อ้าขอโทษเถอะใหญ่กว่าคุ
อ้ออืม
ดังดึงนี่เขาดูดเลือดออกหมด
เกิดอุบัติเหตุว่าซั่นเถาะหลังจากนั้นเป็นจั่งใดล่ะ
ยางครับ พอตึกตึงก็ไปส่งโรงพยาบาล
เออ
สลบเลยบ่หูเรื่อง
อืม
มีตั้งแต่เล็กเลย
อืม เดี๋ยวบัดนี้ก็อยู่กันจั่งใดอยู่คนเดียวบ่มีข้าวบ่มีน้ำบ่มีนาเฮ็ดกิน เอาข้าวหม้องใดกิน
เขาก็มากินน้ำเท่านี้แหละ
เท่าใดเท่านี้
เขาบ้านนอนแก้วนี่
ที่ ที่ขายของนี่บ่
ครับ
อ๋อ เป็นผู้ชายหรือแม่หญิง
เป็นแม่ยิง
เป็นแม่หญิง
หักตาเราที่บอดแล้วละเราไปพาตามา
อ๋อ อ๋อ
ย่างหกขา
อ๋อ
ฮะ
ตาอยู่บ้านไปนี่มานี่กลับไปจั่งใดอีกอะนี่
ย่างเอาเลยเนาะ
ย่างเอานะจักกิโลจากนี่นี่
อืมสี่ห้ากิโลค่ารถไปก็ยี่สิบบาท
สี่ห้ากิโล ยี่สิบบาท
มันเอาบ่มีเงินค่ารถนี่แหล้ว
อืม มาคุมื้อบ่หรือว่าเป็นบางมื้อ
เป็นมามาเป็นทุกทุกมือมากินเขาอยู่นี่แหละก็นอนนอนในศาลานี่
อืม มากินข้าวอยู่ไส
บ้านแถวขายของนี่วะขายผักนี่
บ้านเพิ่นอยู่ไสเนาะ
บ้านดอนแก้วนี่
อ๋อ อยู่โนนแก้ว
ข้างศาลานั่น
อ้อ แล้วก็มาพักศาลา
ผมอ่ะ
ครับ
พักศาลาแล้ว
อืม
เล่าใต้ลูกลูกชายก็ใต้เราก็อยู่คนเดียวกับลูกสาวโอ้ลูกสาวนั่นก็ว่าคุ้มค่าดอกดา
อืม ลำบากบ่ตาอยู่เจ้าอยู่คนเดียวนี่
ก็ลำบากอยู่
อืมคือยังลูกเต้าว่าจั่งใดบ่บ่มาดูแลบ่
ลูกเต้าเขาไปอยู่ระยองหมด
เขาอยู่หมด
เขาไปเฮ็ดงานอยู่ปลวกแดงแหน่
บ่คิด อืมบ่คิดฮอดลูกบ่
ขึ้นฮอดอยู่หากเขาเทศกาลเขาก็ลงมา
อ๋อลงมาอยู่
นะเข้าพรรษา
อืม
หรือว่าสงกรานต์จั่งซี้
อืม
ปีใหม่จั่งซี้เขาก็ลงมา
ครับแล้วคือจะบ่ไปหาเฮ็ดงานทำ
บ่บ่บ่ไปดอก
อืมเป็นจั่งใด
โอ้จักสิไปเฮ็ดงานแม่นหยังดอก
อืม
งานก่อสร้างก็บ่มี
อืมมันลำบากเนาะ
ลำบาก
อายุจักปีล่ะอ้าวเดี๋ยวๆผมถามตาอายุจักปี
หกสิบกว่าล่ะ
ฮะ
หกสิบกว่าล่ะ
หกสิบกว่า
หกสิบห้าล่ะ
หกสิบห้าชื่อหยัง
ผมอะ
ครับ
ศักดิ์
ชื่อศักดิ์
ครับ
โอ้อายุหกสิบห้า
หกสิบ ครับ
อยู่บ้าน
น้ำตำบลน้ำเขียว
บ้านน้ำเขียวตำบลน้ำเขียว
ครับ
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ครับ
โอ้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเลยเนาะ
ลูกเต้าก็
ลูกเต้าเขาบ่อยู่นำเขา
บ่อยู่นำ
เขาไปเฮ็ดงานอยู่ระยองหมด
อืม
บัดนี้ลูกสาวก็ถือรถชน
อืม
โอ้ยฮ้องไห้แล้ว มันลงมาเมื่อนี่สิให้เสียเคราะห์ให้มันอยู่
อืม ครับ
กระดูกเห็นหมดเลยนำขาสองข้าง
อืม
บ่กุ้มค่าดอกรถก็พังใครอยู่บักนั้นมันขี่ไปรถยางมันระเบิดตำรวจเลยนำไปจับได้
อืม อืมอันตาอยู่บ่มีเงินบ่มีทองคือยังอยู่ได้เนาะ
อยู่ซื่อๆนี่แหล้ว
หึ อยู่ซื่อๆนี่บ่มีเงินบ่มีทองเนี่ย
บ่บ่มีพ่อบาท
บ่มีเอาเงินหม้องใดซื้อกับข้าว
เขาเฮ็ดให้กินเอง
เขาเฮ็ดให้กินอืมอืม
เราเฮ็ดเองเรา
อืม
ลางเทื่อก็มาได้หมูนำเจ้าพ่อนี่
มาหามาเก็บนี่แม่นบ่เขามาเวลามาเซ็นนี่บ่
ได้หมูได้ไก่เอาไปให้เรา
อ๋อจากตรงนี้แม่นบ่ที่เขาเซ่นไหว้
ครับบัดนี้ไปก็
อืม
เราบ่ฮู้เฮ็ดดอกเราตาบ่เห็นมีแต่ผมล่ะเอาไปฮอดมีแต่ผมล่ะเฮ็ดให้
อืม อืม
หากเรากินบ่เปลือง
อืมโอเคอ่ะไปแล้วครับ
ไปโชคดี
ครับผม
อย่าลืมเด้อล่ะ
ครับ